ที่ข้าพเจ้าเคยเล่าว่ารัฐบาลจีน ได้มีไมตรีจิตให้หมูหมูพันธุ์จินหัว และเป็ดพันธุ์อี้เหลียงมาสนับสนุนโครงการฟาร์มตัวอย่าง เมื่อปีก่อนๆนั้นทางเราก็รับมาเลี้ยงอย่างดี หมูและเป็ดขยายพันธุ์ได้มาก ทำรายได้ให้แก่สมาชิกในโครงการฟาร์มตัวอย่างเป็นที่น่าพอใจ ปีนี้หมูจินหัวได้กลายเป็นหมูแดดเดียว หมูตุ๋น ไส้กรอก แฮม และข้าวขาหมู ส่วนเป็ดอี้เหลียงก็กลายเป็นลาบเป็ด เป็ดพะโล้ เป็ดย่าง และเป็ดรมควันเป็นต้น
วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา วันนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานกระแสพระราชดำรัสที่ทำให้ประชาชนชาวไทยได้มีโอกาสรับรู้ถึงเรื่องราวความสำฤทธิ์ผลของฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ที่สำคัญได้นำมาสู่พระราชดำรัสอันทรงคุณค่ายิ่งแห่งแผ่นดิน ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ บ้านขุนแปะ ตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ให้สร้างฟาร์มตัวอย่างขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้ว่างงานและผู้เลิกยาเสพติด ที่มาขอพระราชทานความช่วยเหลือให้มีงานทำ จึงนับเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ แก้ปัญหาความยากจนของราษฎร แก้ปัญหาการขาดความรู้ในการประกอบอาชีพ โดยให้ปลูกพืชหลากชนิด และเลี้ยงสัตว์เป็นแหล่งอาหาร เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ และทุกครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและทอดพระเนตร โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในแต่ละพื้นที่ พระองค์ก็ทรงเน้นเรื่องการจ้างแรงงานให้ราษฎรที่ยากจนได้เข้ามาทำงานมากๆ ไม่ได้ทรงคำนึงถึงเรื่องกำไรขาดทุน ทรงให้คำนึงถึงประโยชน์ หรือกำไรทางสังคมที่จะเกิดขึ้นตามมาอย่างต่อเนื่องในอนาคต ยิ่งกว่านั้น ในช่วงที่ฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริเริ่มเปิดดำเนินการ แม่ของแผ่นดิน ยังมีรับสั่งถามคณะทำงานฟาร์มตัวอย่างว่า ที่ฟาร์มนี่จ้างคนไว้กี่คน และด้วยความที่เกรงว่าพระองค์ท่านจะขาดทุน คณะทำงานก็กราบบังคมทูลไปว่าทั้งหมดสามสิบคน พระองค์ท่านตอบว่า เป็นไปได้อย่างไร ฟาร์มของพระราชินีมีคนมาขอทำงานเป็นร้อยเราช่วยได้แค่สามสิบคน พนักงานฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริยังได้กราบบังคมทูลตอบอีกว่า ถ้าต้องจ้างคนเป็นร้อยก็จะขาดทุน เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงรับทราบดังนั้นแล้วพระองค์ได้มีรับสั่งทันทีว่า อย่ามาพูดเรื่องกำไรขาดทุนกับฉันฉันต้องการให้ชาวบ้านที่ยากจนเดือดร้อนมีงานทำ เมื่อเขามีงานทำมีรายได้เขาสามารถมีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวเขาไม่เป็นโจรไม่เป็นขโมยไม่ติดยาเสพติดนั่นคือกำไรของแผ่นดิน ในขณะที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติงอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยการเสด็จลงเป็นองค์นำในการดูแลรักษาป่าสภาพป่ารอบโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติงก็ได้รับการฟื้นฟูอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ยึดมั่นแห่งศรัทธาบารมีด้วยธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตจากพระหัตถ์แม่ของแผ่นดิน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ พระราชดำรัสแห่งแผ่นดินขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน พระราชดำรัสสั้นๆง่ายๆแต่มีความหมายที่กินใจยิ่งนักเพราะนั่นคือน้ำพระราชฤทัยที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ในอันที่จะช่วยเหลือราษฎรทุกหมู่เหล่าที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนและผลกำไรแห่งแผ่นดินที่จะตามมาคือมีคนเข้าไปเที่ยวต่อไปจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งในปัจจุบันโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในทุกภูมิภาคของประเทศได้กลายมาเป็นต้นแบบคลังอาหารที่ยั่งยืนและการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างสมบูรณ์เป็นดั่งพระราชประสงค์ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน